การศึกษาดูงานของนักเรียนนักศึกษากันบ้างค่ะ ที่ได้มาศึกษาดูงาน ทำเข้าศึกษาดูงานผลิตรายการโทรทัศน์ที่ เอ็น บี ที ภาคเหนือของเราค่ะ วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่นำนักเรียนนักศึกษากองทุนเสมอภาคเพื่อการศึกษาโครงการสถานศึกษานวัตกรรม วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่จำนวน เจ็ดสิบสาม คน เข้าศึกษาดูงานสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ หรือ เอ็น บี ที ภาคเหนือ รับชมขั้นตอนกระบวนการถ่ายทำและผลิตรายการโทรทัศน์ในรายการข่าวภาคเหนือ ซึ่งเป็นรายการออกอากาศสดเพื่อเพิ่มประสบการณ์การเรียนรู้ในด้านวิชาชีพ สร้างแรงบันดาลใจในการศึกษารายการประกอบอาชีพในอนาคตแก่ผู้เรียนค่ะ
ในการนี้ครับนางปณิสาชัยพรหมผู้อำนวยการสถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ได้บรรยายให้ความรู้กับผู้เข้าศึกษาดูงานโดยให้ข้อมูลที่สำคัญเกี่ยวกับ เอ็น บี ที ภาคเหนือซึ่งเป็นหนึ่งใน เอ็น บี ที ส่วนภูมิภาคในการออกอากาศเป็นภาษาท้องถิ่นแยกออกอากาศ สี่ ภาค สี่ ภาษาครับ ก็ยินดีต้อนรับนะครับสำหรับน้องๆที่มาศึกษาดูงานที่ เอ็น บี ที เชียงใหม่เดี๋ยวจะมีวันที่
ใช่ค่ะ
เจ็ด มีนาคมนี้ด้วยนะครับนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวันที่
อืม
สิบเก้า นะครับก็จะมีน้องๆนักศึก